ถามได้เลยนะครับนะ ถามเข้ามาได้เลย
แชร์ออกไปด้วยนะคะ
เลคนละ 9,999 แชร์ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ ผมจะให้พิจารณาอยู่2ข้อนะ ข้อแรกคือขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้มนะ โดยมีจารย์โอเป็นประธานจัดมานะ เดี๋ยวเอานะพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ
นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยคาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง
มิเตภาหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยระโคนายังวรหิงสาราธาสี
เวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิ
เวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
พาพาหาหาเรเรเราดูแค่3วันนี้นะดูให้จะได้งานใหม่ไหมมีคนจ้างคุณนะ มีคนจ้างนะไพ่ใบนี้บอกนะ3วันนี้นะคุณทิศนะ
มาค่ะคุณกิ่งแชร์แล้วค่ะส่งของขวัญแล้วจ้า
เข้ามา
พรุ่งนี้ค้าขายจะดีไหมคะขอบคุณค่ะ
นะนะ
คุณกิ่งนะคะ
อานิสงส์นะครับนะดีครับมีเมตตามหานิยมครับ
ไพ่บอกเป็นไพ่อธิษฐานจิตแล้วสมหวังนะขอพรนะคะ
ดีครับมีเมตตามหานิยม
พรุ่งนี้จะค้าขายดีค่ะ
นะเข้ามากันได้
สม ถ้าหวังไว้ก็จะสมความปรารถนานะคะ
เข้ามากันนะครับนะคนละ 9,999 แชร์จัดของขวัญมาคนละ 9,999 ชิ้น นะเจ้าทั้งหลาย
ค่ะคุณกิ่งได้ไพ่อธิษฐานนะคะเป็นไพ่ที่ว่า
ภาวนา
สมหวังเรื่องที่ อยากจะได้อยากจะปรารถนานะคะ
นะ
ก็คือว่า ถ้าจะให้ดีก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะจะสมปรารถนา
จัดมาเพียงคนละ 9,999 แชร์